ครับวันนี้ก็จะมาปล่อย เช่า หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญนะครับ ปี 53นะครับรุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญเจริญพร บนนะครับ หลังเศรษฐีนวโกฏนะครับ นี่ครับ สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ในกล่อง เก็บไว้ช่วงแรงๆปล่อยนะครับปล่อย นี่ครับเจริญพรบนหนึ่งองค์ เนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่ก็จะเป็นเจริญพรบนเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ครับสภาพไม่ผ่านการใช้ครับ สวยแชมป์ สอง ก็เหรียญเสมาเจริญพรบนหลวงปู่หงส์นะครับ หลังพระพิฆเนศนะครับ ท้าวพิฆเนศครับ เหมือนเดิมครับสวยแชมป์ไม่ผ่านการใช้ครับ ปล่อยเหมือนกัน แล้วก็นี่ครับ รูปหล่อหลวงปู่หงส์นะครับ หลวงปัญโยปี 53นะครับแท้ทันหลวงปู่นะครับ นี่ครับ ต่อโคดอุดกิ่งนะครับ โคดนะอุดกิ่งนะ โคดยันนะอุดกิ่งยันนะ แล้วก็ ขุนแผน ตะกรุดเงินคู่ครับ ตะกรุดเงินคู่ครับ นี่ครับ ยังไม่ผ่านการใช้ครับยังไม่ออกจากกล่อง นี่ครับ ขุนแผน คำหมักนะครับ หลวงปู่หงส์นะครับที่ท่านเคี้ยวนะครับ มีสององค์นะครับ ตะกรุดเงินคู่ครับ แล้วก็ เหรียญ รุ่นแรกนะครับ ปี 41 นะครับ หลังพระแม่โพสพ นี่ครับ ไม่ผ่านการใช้ครับ เดิมๆ งามๆ นี่ครับ ต่อโค้ด นี่ครับ สวยครับ เดิมๆทุกเหรียญครับ แล้วก็ องค์สุดท้ายครับ กุมารเพชรนะครับ เรียกทรัพย์ นี่ครับ องค์นี้มีทีเด็ดครับ ทีเด็ดอยู่ใต้ฐานนะครับ แถมนี่ครับ เส้นเกศาหลวงปู่นะครับ นี่ เส้นเกศาหลวงปู่ 1,000,000%ครับ จากกล่อง ติดต่อเช่าซื้อผมได้ที่เบอร์โทร 0616290019 นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ไว้อีก ให้ ที่อยู่ติดต่อ ไว้อีกใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ